สวัสดีครับวันนี้มาตัดผมจะเอาทรงแบบแก่มันเป็นยังไงครับทรงแบบแก่ สวัสดีนะครับชาวเน็ตครับเขามาขอตัดผมทรงแบบแก่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้ทรงแบบแก่มันเป็นยังไง หัวงอกอันดับหนึ่งอันที่สองหัวเราะแล้วก็ซ้ำเติมอีกเอาแบบแก่แน่นอนเนาะ น่าเห็นไหมครับเขาสั่งทรงแบบแก่สำหรับเติ้ลล่ะครับตัดทรงอะไรเติ้ล
ข้างลองทรงครับ
อันนี้เปิดข้างรองทรงเขาเรียกทรงแบบหนุ่มเนาะ
ครับ
รู้สึกว่าตัดเกือบเสร็จแล้วเนาะเติ้ลเนาะกำลังจะกันเนาะ
ครับ
ดูวิธีการของช่างเติ้ลใช้มีดโกนอะไรนะช่างเติ้ล
อ่า Gillette ครับ
โอ้มีดโกน Gillette อย่างดีเนาะ เป็นของดีชุบเฟเมียมอย่างดีเนาะ
ครับ
มีดโกน Gillette London Bridge แบรนด์จากอเมริกาว่ะเนาะ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าเขาให้โฆษณาเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้หรอกแต่ผมใช้ดีใช้ดีจริงๆเนาะ ครับขอบคุณมากครับนายแบบครับนี่ครับ คนคนแก่ก็มาตัดทรงแบบแก่ คนหนุ่มก็ตัดทรงแบบหนุ่ม ครับวันนี้เป็นวันที่ดีครับอาจารย์อ้อนก็เลยถ่ายทำไปหัวเราะไปแล้วมีคนมารออีกคนหนึ่งอายุก็ประมาณแปดเก้าสิบนี่แหละเนาะ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ คนคนแก่ก็มาตัดทรงแบบแก่ คนหนุ่มก็ตัดทรงแบบหนุ่ม ครับวันนี้เป็นวันที่ดีครับอาจารย์อ้อนก็เลยถ่ายทำไปหัวเราะไปแล้วมีคนมารออีกคนหนึ่งอายุก็ประมาณแปดเก้าสิบนี่แหละเนาะ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ